สุขสำบายดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ Kwang E-Lee พาพี่พาน้องมาเบิงผลกระทบ ที่เกิดจากพายุ คันมากี ที่ผ่าน เข้ามาประเทศไทยครับ พายุแคนมากี เป็นการก่อตัวขึ้นอยู่ในพื้นที่ มหาสมุทรแปซิฟิก ด้านทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ พายุลูกนี้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศฟิลิปปินส์ สร้างความเสียหายให้กับ พี่น้องชาวฟิลิปปินส์ อย่างมหาศาลครับ หลังจากนั้น ก็ขยับเข้าสู่ทะเลจีนใต้ พายุแคนมากีเป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ครับ การเคลื่อนตัวของเพิ่น จะคือกันกับลมหัวกุดบ้านเฮาครับ เป็นการหมุน อยู่ในพื้นที่ของ มหาสมุทร แปซิฟิก ผ่านฟิลิปปินส์ เข้าสู่ทะเลจีนใต้ หลังจากนั้น ขึ้นฝั่งอยู่ ประเทศเวียดนามครับ สร้างความเสียหายให้กับพี่น้อง ชาวเวียดนามมหาศาลคือกัน ผ่านเวียดนามเข้าลาวเข้ากัมพูชา ก่อนจะเข้ามาประเทศไทยครับ พอพายุขึ้นฝั่งที่เวียดนามอ่อนกำลังลงครับ จากพายุไต้ฝุ่นเป็นพายุดีเปรสชัน ขึ้นฝั่งเวียดนาม เข้าลาวเข้าเขมร แล้วก็เข้าประเทศไทยฝั่ง อุบลราชธานีศรีสะเกษครับ ในส่วนพื้นที่ศรีสะเกษ ได้รับผลกระทบ ห้วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ ในช่วงของวันที่ 8 ประมาณตี 3 ตี 4 ต่อเนื่องเบิดมื้อครับ ไปจนถึงเช้าวันที่ 9 ศรีสะเกษบ่ได้รับผลกระทบ โดยตรงแต่ว่าเป็นหางของพายุเดเปรสชัน มาค่อยๆ ฝนเมื่อนั้นตกเบิดมื้อเบิดคืน เป็นการ ตกค่อยตกแห้งสลับกันไป บางครั้งก็หยุดบ้าง ในช่วงต้น ลมแฮงครับ ทั้งฝนทั้งลมช่วงที่ เพิ่นเข้ามาใหม่ๆเฮ็ดให้ข้าว ของเฮาได้รับผลกระทบครับ ข้าวที่ยืนต้นอยู่ ถืกฝนถืกลม ล้มราบเป็นหน้ากองครับ สำหรับในปีนี้ผลกระทบจากนาข้าวของพี่น้องหลายพื้นที่ โดยเฉพาะอีสานตอนบน ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะหนักพอสมควรครับ ไปจนฮอดภาคกลางพุ้นละ แต่ว่าในส่วนของภาคอีสานตอนล่าง พายุคัลแมกีได้รับผลกระทบบ่หลายครับ แต่ว่าก็สร้างความเสียหายให้กับไฮ่นาตากล้า บ่ว่าสิเป็นข้าวหอมมะลิ บ่ว่าสิเป็นพืชผัก ที่พี่น้องศรีสะเกษกำลังลงมือปลูกในขณะนี้ก็คือหอมแดงครับ โดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอยางชุมน้อย ราศีสไลย กันทรารมย์บางส่วนครับ หลังจากที่พายุคัลแมกีลงมา คนที่ปลูกใหม่ๆ หอมในพื้นที่ที่ปลูกไว้เน่าเกือบหมดครับ ส่วนคนที่ปลูกผ่านไปแล้วประมาณสัก 5 มื้อ 7 มื้อ มาถึงตอนนี้ ใบหอม ปลายหอม ปลายใบ เริ่มแห้ง เริ่มเหลืองให้เห็นแล้วครับ นี่คือผลกระทบบางส่วนของพายุคัลแมกี ในส่วนของนาข้าวครับ เว้าถึงพื้นที่ของศรีสะเกษ สำหรับข้าวหอมดอกมะลิ กข 15 บางส่วนที่เพิ่นเฮ็ดนาหล้าก็ยังบ่ได้เกี่ยวครับ ก็ได้รับผลกระทบบ้าง ไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นข้าวหอมดอกมะลิ กข 105 เป็นข้าวหนัก เป็นข้าวใหญ่ ได้รับความเสียหายค่อนข้างจะพอสมควรครับ ต้นข้าวล้ม ราบเรียบ ไม่มีเหลือ นาใดนานั่นครับ แปลงใดแปลงนั่น ยกเว้น แปลงนาที่ข้าวเพิ่นเฮ็ดหล้า ข้าวบ่ค่อยงาม ต้นบ่ค่อยสูง อันนี้บ่ค่อยมีปัญหา คือนาบ่งามเฮาบ่ค่อยเว้าถึงครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้รับความเสียหายหยัง แต่ว่าข้าวงามๆ ฮวงใหญ่ๆ ต้นสูงๆ ล้มครับ บ่เพียงแต่ว่าต้นข้าวล้มอย่างเดียว สิ่งที่ตามมาจากพายุคัลแมกีที่ฝนตกอยู่มื้อหนึ่งเต็มๆ นี่แหละครับพี่น้อง พอแต่ข้าวล้มน้ำท่วมข้าวครับ คำว่าท่วมบ่ได้หมายความว่าท่วมลิบ ท่วมหมายความว่าท่วม ฮวงข้าว ข้าวที่ล้มจมน้ำครับ ข้าวที่ล้มจมน้ำ คือในช่วงก่อนพายุคัลแมกีมา ในนาข้าวก็มีน้ำขังอยู่แล้วครับส่วนหนึ่ง จากธรรมชาติ หลังจากที่ข้าวเฮา เริ่มเหลืองแต่ยังบ่ได้พอเกี่ยวครับ เริ่มหางใสแล้ว พายุมาครับ ตอนเพิ่นมาตอนแรกนี่ มากับลมครับ ลมไม่แห้งก่อนที่ฝนจะมาลมไม่แห้ง พอลมไม่แห้งเฮ็ดให้ข้าวล้มครับ หลังจากที่ข้าวล้มแล้วฝนตกซ้ำครับพี่น้องครับ ลมมาข้าวล้มฝนตกซ้ำ ก็เลยเฮ็ดให้ ข้าวจมน้ำ ข้าวจมน้ำ เพื่อ บ่ให้เกิดความเสียหายกับข้าวที่ กำลังจะได้ผลผลิตครับ จำเป็นที่พี่น้องเฮาจะต้องสูบน้ำออกครับ สูบน้ำออกจากข้าว เพราะว่าบางพื้นที่สามารถระบายน้ำได้ก็ระบายน้ำไปตามธรรมชาติ พื้นที่หม่องใดที่บ่สามารถ ระบายน้ำออกได้ วิธีการเดียวเท่านั้นครับพี่น้องครับ หาเครื่องสูบน้ำครับ หาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออก อย่างกรณีแปลงนี้แหละแปลงที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ครับ คือถ้าเฮาบ่สามารถจะสูบน้ำออกได้บ่ระบายน้ำออกได้ ข้าวที่จมน้ำข้าวแช่น้ำ จะเฮ็ดให้ เมล็ดข้าวดำ ข้าวดำข้าวหัก เวลาไปขายบ่ได้ราคาครับ พี่น้องหลายคนก็เลยสงสัย ว่าเป็นหยังคือบ่หารถมาเกี่ยวโลดว่าซั่น สิไปยากลำบากหยังหลายขั้นหลายตอนแท้ พอเกี่ยวเกี่ยวโลดเอารถมาดูดมา เกี่ยวเลยว่าซั่น มันก็บ่ได้ง่ายคือว่าได้ล่ะพี่น้อง การเอารถมาเกี่ยวเอารถมาดูด ก็บ่ได้หมายความว่าเฮาอยากเฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดเดี๋ยวนี้ มันบ่สามารถเฮ็ดได้ตามใจเฮาครับ รถก็ เพิ่นไปตามคิวเนาะ เพิ่นไปตามคิว ผู้ใดเพิ่นก็อยาก ดูดอยากเกี่ยวคือกันนั่นล่ะ เพิ่นก็ตามเวลาเพิ่นครับเฮาไปลัดคิวเพิ่นก็บ่ได้ ผู้ใดสามารถเกี่ยวได้ก่อนดูดได้ก่อนก็ถือว่าโชคดีไป ผู้อยู่ตอนท้ายๆเนี่ย เฮาก็ต้องแก้ปัญหาไปครับ สิรอรถดูดรถเกี่ยวอย่างเดียว โดยที่เฮาบ่เฮ็ดหยัง ความเสียหายก็จะมาฮอด มาถึง ผลผลิตของเฮานี่ล่ะครับ เพื่อลดปัญหา และเป็นการบรรเทาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับข้าวเฮา ก็คือการสูบน้ำออกนี่แหละครับพี่น้องครับ น้ำลดในจักหน่อย ข้าวกะจมน้ำน้อยลง ความเสียหายก็น้อยลง เวลาไปขายกะพอเพิ่นบ่หัก เพิ่นบ่ตี เพิ่นบ่ว่าครับ ตอนนี้ราคาข้าว 12 บาทครับ กิโลกรัมละ 12 บาท ข้าวสดหน้าลาน เกี่ยวปุ๊บ ไปชั่งกิโลขายปั๊บ ได้กิโลละ 12 บาทครับ ในห้วงเวลานี้ครับ ผู้ใดพอเกี่ยวได้เกี่ยวครับ ผู้ใดพอขายได้ขายครับ เพราะว่าข้าวกำลังมีราคา น้ำหนักกำลังดีครับ ในส่วนของรถเกี่ยวเพิ่นก็เกี่ยวเบิดมื้อเบิดคืนนี่แหละครับ เพิ่นก็ทำเวลาคือกัน เพิ่นก็อยากได้ค่าเกี่ยว รถส่วนใหญ่ก็มาจากภาคกลางครับ รถมาจากภาคกลาง แถวสุพรรณบุรี ชัยนาทพุ้นล่ะครับ เพิ่นก็หนีน้ำท่วมบ้านเพิ่น มาหากินบ้านเฮาครับ เอาเป็นกำลังเอิกกำลังใจให้กันและกันครับพี่น้องครับ คนที่ประสบปัญหาก็ขอให้แก้ปัญหาได้ด้วยดี ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับ คนที่บ่มีก็ถือว่าโชคดีไป ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับ เบิดหนี้เบิดสิน สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุผู้สุคนครับ อยู่นำกันไปดนๆ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ Kwang E-Lee เอาบรรยากาศของการสูบน้ำจากแปลงนาข้าวบางพื้นที่มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้แยงกัน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ